สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 2423 กลับมาจากสงคราม เทพสงครามอสูรโลหิตและราชินีโลหิตบินไปบนยอดดาวมืดพร้อมกัน ราชินีโลหิตรู้สึกกังวล นางคว้าข้อมือขวาของจารุเฉินและรวบรวมพลังศักดิ์สิทธิ์และพลังโลหิตเข้าไปในตัวของเขา มันยังคงช่วยรักษาการบาดเจ็บของเขาและสลายพลังมืดที่รุกรานร่างกายของเขา การโจมตีครั้งสุดท้ายของหยานูเซินนั้นน่าสะพรึงกลัว พลังของเขานั้นเกือบจะถึงระดับของมหาเซียนขั้นสูงสุดแล้ว เทพสงครามอสูรโลหิตลอยอยู่กลางอากาศโดยเอามือไว้ข้างหลัง นิสัยของเขาน่าเกรงขามแต่เขาไม่ได้โกรธ เขากำลังสังเกตจารั่วเฉินและพบว่าดวงตาของจารั่วเฉินแดงกล่ำ และพลังปราณแห่งความชั่วร้ายกำลังไหลล้นออกมาจากร่างกายของเขา พลังปราณห้าธาตุโกลาหลในร่างกายของเขาได้เปลี่ยนเป็นพลังโลหิตแล้ว จางลั่วเฉินอยู่สภาพที่น่าสะพรึงกลัว ไอพลังของมนุษย์เกือบจะถูกไอพลังของเผ่าโลหิตอมตะกลืนกินจนหมดสิ้น เทพสงครามอสูรโลหิตไม่สนใจว่าจางลั่วเฉินจะกลายเป็นโลหิตอมตะโดยสมบูรณ์หรือไม่ อย่างไรก็ตาม เขากังวลว่าจิตใจและเจตนาของจางลั่วเฉินไม่ได้เข้ากับเผ่าโลหิตอมตะ หากจางลั่วเฉินถูกเปลี่ยนแปลงโดยบังคับ เขาก็จะไม่กลายเป็นเผ่าโลหิตอมตะ แต่เป็นปีศาจบ้าคลั่งที่สูญเสียสติไปแล้ว เขาได้กลั่นดิโลหิตซีด เขาสามารถรักษาตัวเองได้ไม่ว่าอาการบาดเจ็บของเขาจะร้ายแรงแค่ไหน อย่างไรก็ตาม ปีศาจภายในของเขาได้ปะทุออกมาอย่างสมบูรณ์ และเข้าครอบงำจิตใจของเขา สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือ การส่งเขาไปที่พระราชวังเทพโชคตา มีเพียงเส้นทางแห่งโชคตาเท่านั้นที่สามารถระงับปีศาจภายในของเขาได้ เทพสงครามอสูรโลหิตไม่ได้เก็บเรื่องนี้ไว้เงียบๆ เขาจงใจปล่อยให้เทพเจ้าที่อยู่รอบๆเขาได้ยิน ราชินีโลหิตตกตะลึง นางกล่าวด้วยจิตใต้สำนึกว่า ส่งเขาไปที่พระราชวังเทพเป็นโชคตาแล้วปล่อยให้เส้นทางแห่งโชคตาปราบปรามปีศาจภายในร่างกายของเขางั้นเหรอ ไม่มีทาง ราชินีโลหิตเคยเรียกวิญญาณของจาโรเฉินออกมา และช่วยให้เขาประสานร่างของเขาจากชีวิตก่อนหน้า นางรู้ว่ามีความลับมากมายในร่างกายของเขาที่คนนอกไม่สามารถรู้ได้ เทพสงครามอสูรโลหิตรู้ถึงความกังวลของราชินีโลหิต ข้ารู้ว่าจางลั่วเฉินต้องมีสมบัติล้ำค่าอยู่ในตัว แต่เทพจะไม่สนใจสิ่งของของรุ่นเยาว์แม้แต่ต้นกล้าของต้นพฤกษาเทียมฟ้า โลกฟ้าดิน และนาฬิกาแดดที่ร่วงหล่นก็ไม่มีอะไรในสายตาของเทพเจ้า ราชินีโลหิตยังคงไม่เห็นด้วย เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวอีกครั้ง ปีศาจภายในกัดกร่อนเจตจำนงทางจิตวิญญาณ คนนอกช่วยไม่ได้เลย มีเพียงเส้นทางแห่งโชคชะตาเท่านั้นที่จะสามารถระงับมันได้ หากเราไม่ต้องการให้จางลั่วเฉินตกลงไปในเหวลึกของปีศาจภายใน เราไม่มีทางเลือกฮะ จู่ๆเทพสงครามอสูรโลหิตก็ประหลาดใจ เขาหันไปมองจางลั่วเฉินอีกครั้ง ดวงตาสีแดงเลือดของจางลั่วเฉินจางลงเล็กน้อย เส้นเลือดบนปีกสีทองชั้น10ค่อยๆหายไป พวกมันไม่ชั่วร้ายเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไป จิตวิญญาณของเฉินเอ๋อนั้นแข็งแกร่ง ปีศาจภายในของเขาถูกปราบปรามไปแล้ว ราชินีโลหิตดีใจมาก นางปลดปล่อยพลังสมาธิของนางและกลายเป็นจุดแสงหนาแน่นเหมือนหิ่งห้อย ห่อหุ้มร่างกายของจางลั่วเฉิน พลังสมาธิของเทพเจ้าสามารถส่งผลต่อปีศาจภายในของมหาเซียนได้ในระดับหนึ่ง นางร้องเบาๆ จงตื่น คำสองคำนี้บรรจุพลังสมาธิตลอดชีวิตของราชินีโลหิต มันเหมือนกับคาถาจากสวรรค์ที่เขย่าทะเลแห่งจิตสำนึกของจางลั่วเฉินและขัดขวางอุปสรรคปีศาจในหัวใจของเขา ความคิดที่ฟุ้งซ่านทั้งหมดก็กระจัดกระจายไป ดวงตาของจางลั่วเฉินค่อยๆชัดเจนขึ้น พลังอันโกลาหลที่รอบล้อมร่างกายของเขาถูกดูดซับเข้าไปในร่างกายของเขาทั้งหมด เฉินเหอ ราชินีโลหิตเรียกเบาๆ จางลั่วเฉินหันศีรษะและจ้องมองไปที่ราชินีโลหิต ราวกับว่าเขาเพิ่งกลับมาจากอาการมึนงง เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ท่านแม่ ที่นี่คือที่ไหน ราชินีโลหิตหรี่ตาลงและถามด้วยความสงสัย เจ้าจำอะไรก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยเหรอ จางลั่วเฉินคิดเรื่องนี้ด้วยความรอบคอบและส่ายหัวเบาๆ ราชินีโลหิตกล่าวว่า จิตสำนึกของเจ้าถูกปีศาจภายในรุกราน จากนั้นการต่อสู้ระหว่างเจ้ากับหยางลู่เซินก็เกิดขึ้น นี่คือมิติว่างเปล่า การต่อสู้เพื่อความเป็นและความตาย ข้าจำได้ วันนี้เป็นวันที่องค์หญิงหลัวซาและข้ามั่นกัน จู่ๆปีศาจภายในร่างกายของข้าก็มารุกรานได้ยังไง แล้วปีศาจภายในล่ะ ตอนนี้โดนท่านแม่และท่านปู่ระงับไว้แล้วหรือเปล่า ดวงตาของจางลั่วเฉินสับสน ขณะที่เขาพูด เขาก็ไออย่างรุนแรง ร่างกายของเขาทั้งหมดอ่อนแอ และเขาไม่สามารถรักษาระดับการฝึกฝนของขั้นพัฒนาการของเขาเอาไว้ได้ ดูเหมือนว่าเขากำลังจะล้มลง เขาตรวจดูภายในร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว และพบว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล เลือดของเขา เส้นชีพจรเซียน เส้นชีพจร อวัยวะภายใน กระดูก แม้แต่ต้นกำเนิดเซียน ทะเลปราณ และจิตวิญญาณเซียน ต่างก็มีรอยแตกร้าวเล็กๆ และหนาแน่น รอยแตกร้าวเหล่านี้ประกอบด้วยพลังแห่งความมืดที่บริสุทธิ์ที่สุด พลังแห่งต้นกำเนิด พลังของพุทธะ และพลังยามะ พลังแห่งความมืดคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุด ราชินีโลหิตสนับสนุนจางลั่วเฉินและกล่าวว่า เจ้าเป็นคนที่ปราบปรามปีศาจภายใน พลังสมาธิของข้าช่วยได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น หยานุเซินอยู่ไหนล่ะ จางลั่วเฉินถาม ราชินีโลหิตกล่าว เขาตายแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้ จางลั่วเฉินก็ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานาน เขาหันไปมองรอบๆ และถอนหายใจยาว เทพสงครามอสูรโลหิตยืนหลบ แล้วมองจางลั่วเฉินอย่างระมัดระวัง ดวงตาของเขาลึกราวกับแอ่งเลือดที่ไม่มีสิ้นสุด หากพูดตามเหตุผลแล้ว เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะฟื้นพลังของตัวเองได้หลังจากถูกปีศาจภายในครอบงำ เขารู้ว่าจางลั่วเฉินมีความเพียรพยายามอย่างมาก อย่างไรก็ตาม สิ่งบางอย่างไม่สามารถทนทานได้ด้วยความเพียร ไปกันเถอะที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคุยกันหาที่รักษาตัวก่อนดีกว่าไม่เช่นนั้นจะมีอันตรายแอบแฝงที่ไม่สามารถรักษาได้ เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าว จางลั่วเฉินส่ายหัว ข้ายังสามารถทนกับอาการบาดเจ็บได้อย่างไรก็ตามวันนี้เป็นวันมั่นหมายข้าต้องไป ข้าผิดสัญญาไม่ได้มิฉะนั้นจะทำให้ฟุคุโรกุจูเสียหน้าและราชวงศ์เทวาลาเสียหายและจะทำให้หลัวซาได้รับผลกระทบไปด้วย ในที่สุดเทพสงครามอสูรโลหิตก็แสดงสีหน้าพึงพอใจเขาพยักหน้าและกล่าวว่าดี ความรับผิดชอบเป็นสิ่งพื้นฐานที่สุดที่ผู้ชายควรจะมีไปกันเถอะ หลังจากที่เทพสงครามอสูรโลหิตราชินีโลหิตและจางลั่วเฉินออกจากมิติว่างเปล่าเงาของอูชิงจงก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหนือดวงดาวสีดำเขาจ้องมองดวงดาวนั้นสักครู่จากนั้นเขาก็พับแขนเสื้อขึ้นหยิบดวงดาวสีดำออกไปและหายไป อัจฉริยะระดับหยวนหุยสองคนคนหนึ่งล้มลงและอีกคนหนึ่งต้องบินขึ้นไปบนท้องฟ้าและกลายเป็นผู้นำของยุคนี้ จางลั่วเฉินหนอจางลั่วเฉิน อาชิเรนดาบาลาสิงถอนหายใจและค่อยๆหายไป ดวงตาของปรมาจารย์ผีเปลี่ยนไปจากนั้นเขาก็โบกแขนเสื้อและบินกลับไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์โชคชะตา ดวงตาของมหาเซียนหยวนเฟยหลี่ลง จางลั่วเฉินสังหารหยานูเสินพลังของเขาถึงจุดสูงสุดแล้วในสภาพที่สิ้นหวังเขาแทบจะท้าทายมหาเซียนขั้นสูงสุดได้เลยดูเหมือนว่ามีเพียงพี่สาวเท่านั้นที่สามารถแก้แค้นให้กับน้องชายคนที่7ได้ ราชาหยวนเทียนนิ่งเงียบดวงตาอันงดงามของหยวนซูส่องประกายราวกับดวงดาวบนท้องฟ้านางจ้องไปที่มหาเซียนหยวนเฟยและพูดว่าการแก้แค้นเหรอทำไมเจ้าถึงต้องการการแก้แค้นล่ะ มหาเซียนหยวนเฟยตกตะลึงเขารีบพูดว่า น้องจะเสียชีวิตในมือของจางลั่วเฉินเราต้องแก้แค้น จางลั่วเฉินต้องรับผิดชอบต่อความล้มเหลวของเผ่ามรณาในสนามรบล่าสวรรค์เราจะปล่อยให้เขาไปได้ง่ายได้ยังไง หยวนซูตบไหล่ของมหาเซียนหยวนเฟยอย่างแรงและพูดอย่างจริงจังว่า ตอนนี้มันแตกต่างออกไปแล้ว มหาเซียนหยวนเฟยรู้สึกเพียงว่าฝ่ามือของหยวนซูหนักเท่าภูเขาทุกครั้งที่ตบก็ดูเหมือนจะสามารถทำลายร่างซีนมตะของเขาได้ ขณะที่กำลังจะถึงตัวพลังทั้งหมดก็ถูกถอนออกไปทันที หยวนซูกล่าวว่า โชคชะตาของจางลั่วเฉินถูกกำหนดไว้แล้วตอนนี้ใครก็ตามที่กล้าแตะต้องเขาในศาลนรกจะต้องยุยงตระกูลเสวี่ยเจียและราชวงศ์เทวราให้แก้แค้นอย่างแน่นอน เจ้าคิดว่ากองกำลังจำนวนใดที่สามารถต้านทานความโกรธของพวกเขาได้ หูจิงชงได้เลือกที่จะนิ่งเงียบไปแล้วทำไมเราต้องต่อต้านพวกเขาด้วยล่ะเราไม่สามารถทำให้พวกเขาขุ่นเคืองได้ มหาเซียนหยวนเฟยต้องการจะพูดบางอย่างแต่เขาลังเลเขาไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้ มหาเซียนหยวนซูกล่าวว่าการตบ3ครั้งที่ข้าเพิ่งจะมอบให้กับเจ้าเมื่อกี้นี้แต่ละครั้งนั้นเทียบได้กับการโจมตีเต็มกำลังของจางลั่วเฉิน คิดดีๆนะน้องชายคนที่7นั้นอ่อนแอเกินไปโชคชะตาทำให้เขาต้องตายในสนามรบล่าสวรรค์อย่าเอ่ยคำว่าแก้แค้นอีกระวังอย่าให้ตัวเองถูกฆ่า ขอบคุณสำหรับคำสอนนะพี่สาว มหาเซียนหยวนเฟยประกบมือและโค้งคำนับเล็กน้อย หยวนซูพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่า อย่างไรก็ตามจางลั่วเฉินโดดเด่นเกินไปและมีสมบัติล้ำค่ามากเกินไป เขาตกเป็นเป้าหมายของกองกำลังจำนวนมากแม้ว่าเราจะไม่กล้าแตะต้องเขาแต่ก็ยังมีคนที่กล้าทำอยู่ไม่รู้ว่าเขาจะกลายเป็นเทพที่มีชีวิตได้หรือไม่ หลังจากเงาของเทพเจ้าหายไป ยานอยู่และท่านหญิงฟู่เซียงเดินออกมาพร้อมกับร่มกันแดดมืดแห่งความคลุมเครือในมือ ใบหน้าของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยความประหลาดใจความงามของท่านหญิงฟู่เซียงเทียบได้กับหยวนสู่ราวกับนางฟ้าในภาพวาดริมฝีปากสีแดงของนางเปิดออกเล็กน้อย การฝึกฝนของหยานหูเซินและจางลั่วเฉินยังไม่ถึงขั้นความสมบูรณ์แบบของเขาและพัฒนาการเลยแต่พวกเขาก็ทรงพลังมาก โชคดีที่จางลั่วเฉินฆ่าหยานหูเซินได้มิฉะนั้นข้าสงสัยว่าลูกศรของข้าที่อยู่ห่างออกไป10,000 ลี้อาจไม่สามารถฆ่าเขาได้ หยานหยูหล่อเหลาและอ่อนหวาน เลดี้วินถูกลอบสังหารโดยเทพเจ้าแห่งศาลาอเวจีหยานหูเซินเสียชีวิตในการต่อสู้ระหว่างชีวิตและความตาย ข้ารู้สึกว่าความสงบสุขของเผ่าต่างๆในศาลนรกจะถูกทำลายในไม่ช้า จางลั่วเฉินอาจเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงกลางวังน้ำวนนั่นก็ได้ เหล่าเผ่าต่างๆในศาลนรกไม่ใช่พวก10เผ่าจากศาลนรก10เผ่าในศาลนรกเป็นเพียง10เผ่าที่ใหญ่สุดที่ครองอำนาจทั้งหมดนอกจากนี้ยังมีเผ่าเล็กๆอีกมากมาย ตัวอย่างเช่นเผ่าแมงมุมดูดเลือด เผ่ามดดูดเลือดและอื่นๆอีกมากมายต่างก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเผ่าโลหิตอมตะ แม้แต่ในหมู่เผ่าโลหิตอมตะก็ยังมีตระกูลเผ่าใหญ่ๆมากมายกว่า10เผ่า10ตระกูลและเผ่าเล็กๆที่นับไม่ถ้วน เป็นอย่างนั้นจริงเหรอข้อดีในช่วงเวลาที่วุ่นวายเหล่านี้คือผู้ที่แข็งแกร่งจะถือกำเนิดขึ้น ควรมีใครสักคนปรากฏตัวขึ้นเพื่อทำลายความสงบสุขเมื่อนานมาแล้วหุบเขาผีสางแห่งแสงใต้ ดินแดนภายนอกของกลุ่มดาวซีล็อก และคิวมูโลนิมบัส ข้าอยากจับดวงดาวบนสวรรค์แต่หนทางสู่ความเป็นเทพยังอีกยาวไกลข้าจะคาดหวังได้เมื่อใด ผมยาวของท่านหญิงฟู่เซียงปลิวไสวในสายลมร่างของนางที่ถือธนูคริสตัลยาวพุ่งออกมาจากมิติที่ว่างเปล่า หยานหยูติดตามอย่างใกล้ชิด มีเทพเจ้าชั้นต่ำเพียงไม่กี่องค์เท่านั้นที่สามารถเข้าและออกจากความว่างเปล่าได้เหมือนพวกเขาณพระราชวังแห่งโชคลาภตัวแทนของกองกำลังหลักต่างๆตกตะลึงเมื่อทราบข่าวการลอบสังหารเลดี้วินและการต่อสู้เพื่อชีวิตและความตายระหว่างจางลั่วเฉินและหยานอูเซิน ศาลาเวจีไร้อย่างอายกันไปแล้วพวกมันกล้าที่จะลอบสังหารผู้สืบทอดหญิงของโชคชะตาคนใหม่พวกมันกำลังยั่วยุพระราชวังที่เป็นโชคชะตาอย่างชัดเจนในความคิดของข้าเราควรรวบรวมกำลังทั้งหมดของเราทำลายพวกมันซะและสังหารพวกมันทั้งหมดอย่างไม่ต้องปราณี ผู้นำของศาลาอเวจีเป็นคนลึกลับมากการฝึกฝนของเขานั้นยากจะเข้าใจได้มีคนเล่าว่าเขาตัดศีรษะเทพเจ้าได้นะ เจ้าคิดว่าศาลาอเวจีกำลังพยายามทำอะไรด้วยการฆ่าคังเงซาวะฟูเลย จางลั่วเฉินก็สร้างความยุ่งเหยิงเช่นกัน เขาไปต่อสู้กับหยานูเสินในวันมั่นหมายของเขา เขาไม่กลัวว่าจะทำให้พระคุณเจ้าโกรธอย่างนั้นเหรอ มีอะไรต้องกลัวล่ะ ถ้าจางลั่วเฉินตายในสนามรบ ทำไมท่านพระคุณเจ้าถึงต้องโทษเขาด้วยล่ะ ถ้าหยานูเสินตายในสนามรบ จางลั่วเฉินก็จะเป็นบุคคลสำคัญสูงสุดเพียงคนเดียวในช่วงหยุนห้วยนี้ ถ้าเป็นเช่นนั้น ท่านพระคุณเจ้าก็จะไม่เข้มงวดกับเขามากเกินไป เทพสงครามอสูรโลหิตและหลัวหยานได้ผูกมิตรกันทั่วโลก ตัวแทนของกองกำลังที่มาร่วมงานพิธีมั่นมีจำนวนมาก และล้วนมีชื่อเสียงมาก หากไม่มีการฝึกฝนของขั้นมหาเซียน พวกเขาจะไม่สามารถเข้าไปในห้องโถงด้านนอกของพระราชวังได้ พื้นที่ที่ทอดยาวไปหลายสิบลี้ถูกส่องสว่างอย่างสดใส มีกลุ่มบุคคลทรงพลังจำนวนนับไม่ถ้วนมารวมตัวกัน หลัวซาดูงดงามในชุดผ้าไหมสีแดงหงสา นางยืนนิ่งอยู่ต่อหน้าพระราชวังพร้อมกับสาวใช้ระดับเซียนหลายสิบคน ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความกังวลในขณะที่นางมองเข้าไปในความมืดมิดที่ไม่มีสิ้นสุด ราวกับว่านางได้กลายเป็นหินที่รอคอยคู่หูของนางอยู่ ข่าวการต่อสู้ระหว่างจาลั่วเฉินและหยานูเสินกลับมาอีกครั้ง จาลั่วเฉินและหยานูเสินได้เข้าสู่พื้นที่ว่างเปล่าแล้ว พวกเขาจะต่อสู้กันจนตาย หลังจากได้รับข่าวนี้ หลัวซาต้องการจะรีบเข้าไปหยุดทั้งสองจากการต่อสู้ต่อไปอย่างใจจดใจจ่อ นางรู้ดีว่าเมื่อเขาเข้าไปในมิติว่างเปล่าเพื่อต่อสู้ โอกาสที่พวกเขาจะตายไปด้วยกันมีสูงมาก น่าเสียดายที่เนื่องจากการตายของผู้สืบทอดหญิงคนใหม่ เหล่าเทพจึงถูกเรียกตัวไปยังภูเขาแห่งโชคชะตาโดยฟุคุโรกุจู หลัวซาต้องการเข้าไปในมิติว่างเปล่า แต่ไม่มีทางเข้าไปได้ หลัวเซิ่งเทียนนำกองทัพกลับมาที่พระราชวังแห่งโชคลาภ หลัวซาเคลื่อนตัวไปหาเขาและถามอย่างกระวนกระวาย ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง หลัวเซิ่งเทียนยักไหล่และกางมือออก ข้าก็เข้าไปในช่องว่างนั้นไม่ได้เหมือนกัน ข้าจะรู้ชะตากรรมของคนโรคจิตสองคนนั้นได้ยังไง อย่างไรก็ตามเส้นทางแห่งต้นกำเนิดของหยานนูเสินมีผลยับยั้งช่องว่างในระดับหนึ่ง การต่อสู้ในช่องว่างจะทำให้เขาได้เปรียบอย่างมาก หัวใจของหลัวซาจมลง ป้าหลัวยืนอยู่ในลานบ้านที่สว่างไสวรายล้อมไปด้วยผู้คน อย่างไรก็ตาม นางรู้สึกว่านางเป็นคนเดียวในโลก นางเย็นชาและเหงาเป็นพิเศษ เมื่อข่าวการลอบสังหารและดีวินมาถึง นางก็รู้แล้วว่าจางลั่วเฉินต้องการทำอะไร เจ้าไม่ได้บอกว่าเจ้าตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดแล้วเหรอ ทำไมเจ้ายังทำแบบนี้อีก ทำไม มันไม่คุ้มหรอก ดวงตาของป้านหลัวพร่ามัว นางพึมพำ เจ้าต้องกลับมาแบบมีชีวิตให้ได้นะ ไม่เช่นนั้น ทุกอย่างจะไร้ความหมาย หลังจากดื่มสุราไปมากขุนศึกมาราก็เดินเสไปหาหลัวซาและหลัวเซิ่งเทียน เขาพูดด้วยลิ้นที่ระรัวว่า องค์หญิง องค์หญิง ข้าคิดว่าจางรั่วเฉินไม่สนใจท่านอย่างชัดเจน ถ้าเขาสนใจท่าน เขาจะต่อสู้จนตายในวันมั่นหมายได้ยังไง แล้วน่าแต่งงานกับข้าแทนดีไหม หลัวซารู้สึกประหม่าและกังวลนางจะสนใจเขาได้ยังไง หลัวเซิ่งเทียนกรอกตา แม้ว่าน้องสาวของข้าจะไม่ได้แต่งงานกับจางลั่วเฉินและเจ้าขุนศึกมาราจะคู่ควรที่แต่งงานกับนางได้ยังไง อย่างไรก็ตามคำพูดก่อนหน้านี้ของขุนศึกมาราก็ตอกย้ำประเด็นนี้จางลั่วเฉินได้ต่อสู้กับหยานุเสินในวันมั่นหมายและทิ้งน้องสาวของเขาและผู้ฝึกฝนนับไม่ถ้วนไว้ในพิธีเขาเป็นคนเลวจริงๆแม้ว่าแม่ของเขาจะเข้าข้างจางลั่วเฉินและพูดดีๆกับเขาแต่หลัวเซิ่งเทียนก็ยังคงไม่พอใจอย่างมาก หลัวเซิ่งเทียนถอนหายใจยาวด้วยความเครียดแค้นเขาพูดกับหลัวซาอย่างอ่อนโยน ลืมไปเถอะปล่อยพวกมันไปเถอะอย่าไปพูดถึงว่าจางลั่วเฉินจะกลับมาหรือไม่แม้ว่าเขาจะชนะมันก็คงเป็นชัยชนะที่เลวร้ายที่สุดเขาจะเข้าร่วมการแต่งงานได้ยังไง หลัวซายืนนิ่งเหมือนไม่ได้ฟังเขาเลย หลัวเซิ่งเทียนกล่าวอีกครั้ง ผู้สืบทอดหญิงคนใหม่ได้ล่วงหล่นไปแล้วพระคุณเจ้าและเหล่าเทพยังคงยุ่งกับเรื่องนี้อยู่ข้ากลัวว่าพวกเขาจะไม่สามารถเข้าร่วมพิธีมั่นได้ น้องสาวไม่จำเป็นต้องรออีกต่อไปแล้ว จางลั่วเฉินบอกว่าเขาจะปกป้องข้าตลอดชีวิตเขาจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังข้าเชื่อเขา หลัวซาพูดอย่างหนักแน่น หลัวเซิ่งเทียนยิ้มและคิดกับตัวเองว่า นางเชื่อเรื่องไร้สาระเช่นนี้ได้ยังไง น้องสาวของเขาคงจะเสียสติไปเพราะจางลั่วเฉิน ซึบ มิติสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ประตูมิติถูกแสงศักดิ์สิทธิ์เปิดออก จางลั่วเฉินเดินออกมาจากประตูมิติและปรากฏตัวต่อหน้าหลัวซาแม้ว่าใบหน้าของเขาจะซีดแต่ท่าทางของเขาโดดเด่นมากเขาอมยิ้มและพูดว่า หลัวซา ข้ามาแล้ว และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม แม่จบด้วยความเท่ ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ